สวัสดีค่ะ ยามเช้าวันที่สามแล้วค่ะเพื่อนๆที่เพชรอยู่ในเกาหลี วันนี้นอนโรงแรมไอบิสบาเจตนะคะ ราคาดีวิวสวยค่ะ แพ็กเกจที่เพชรซื้อไม่ได้รวมอาหารเช้านะคะ ไปหาอาหารเช้าทานกันค่ะ ไปทานด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เดินออกจากโรงแรมมาประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ เจอร้านอาหาร สองสาม ร้าน เพชรเลือกร้านนี้ค่ะ เดินเข้ามาสิ่งแรกที่เขาเสิร์ฟก็เป็นกิมจิเช่นเดิมค่ะ เครื่องเคียงผักดอง ในทุกมื้อของอาหารเกาหลี ให้ผักพริกกระเทียมผักดองเช่นเดิมค่ะ สั่งต้มข้าวต้มหมูหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้มหมูสามชั้นหนึ่ง ของเพชรเป็นต้มหมูไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ ของคุณผู้ชายมีเนื้อหมูสไลด์ เพชรก็เลยสั่งคัมโบตัวนี้มา
Mm?
เป็นชุดหมูสไลด์นะคะ เดี๋ยวจะมากินกับผักแก้มทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ
เขา they don't deliver your order.
อร่อยมากเลยค่ะ หมูตัวนี้เป็นหมูสไลด์นึ่งบางๆนะคะ เวลาเรากินคู่กับกิมจิอร่อยมาก เจ้าของร้านก็มาช่วยแนะนำว่าใส่ผักนี้ไปในข้าวต้มนะ
Oh, I eat the noodle.
แล้วเธอก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี้เข้าไป แล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบนี้นะ
Mm, good service.
คือเขาเห็นว่า เรา เป็นต่างชาตินะคะ
Took your order too then.
เราก็คงไม่รู้หรอกว่าทานยังไงให้อร่อย ให้เอาหมูจิ้มไปในน้ำจิ้มนั้น
อ่า
ห่อหมูเข้าไปในผักนะคะ
คำสามีดา
แล้วก็ใส่
ชิมกระเบื้องอยู่กันอีก
เครื่องเคียงตามที่คุณป้าบอกให้ใส่เข้าไปเป็นกุ้งตัวเล็กๆค่ะ
โอเค
ซ้าย มือด้านบนของถ้วย
No, spice good.
จะบอกว่าเหมือนกะปิบ้านเราก็พูดได้ค่ะเพื่อนๆ เอากุ้งเนี่ยแหละค่ะ ใส่เข้ามาในก๋วยเตี๋ยวในข้าวต้มของเรา เพิ่มความเค็มๆคาวๆประมาณนั้นเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นมื้อเช้าที่เราสั่งกันมา จัดเลยค่ะเพชร จัดแจงที่นั่งให้ดี เพราะว่าผักทั้งหลายนี้จะเป็นของเพชรคุณฝรั่งเดนมาร์ก ไม่กินผักสลัด
This one will give us energy, baby.
มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆ อันนี้ค่ะเป็นกุ้งตัวเล็กๆหมักค่ะเพื่อนๆ ให้ใส่ไปในข้าวต้มของเราหรือในก๋วยเตี๋ยวของเรา อันนี้เป็นพริกค่ะ น้ำพริกใส่เข้าไป
For your eyes, you can put yourself.
อย่างละหน่อยก่อนค่ะ แล้วข้าวต้มของเพชรเขาแยกข้าวมาค่ะ เราสามารถตักข้าวใส่เท่าที่เราต้องการนะคะ ก็ได้ทานไปครึ่งถ้วย เพราะว่าสั่งหมูสไลด์เพิ่มมาอีกหนึ่งจานค่ะเพื่อนๆ
มากิ่งค่ะเพื่อน
Where is receipt? Huh?
He didn't give.
Receipt. So how much?
Bungalow.
How much? I
Uh, twenty-eight thousand five hundred.
สองหมื่นแปดวอน สวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ อากาศยามเช้าไม่มีแสงแดดเลย เช้าเช้าไม่ค่อยมีร้านเปิดนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเปิดมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นเลย เดินผ่านร้านอาหารซีฟู้ดด้วย อากาศดีค่ะเช้าเช้า เดี๋ยวจะไปหากาแฟกิน หิวกาแฟค่ะ ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
I found it.
You want to go there? I say go there. We call to go there already.
Teamwork, teamwork.
Thousand Hotel here. แถวนี้มีแต่โรงแรมค่ะเพื่อนๆ โรงแรม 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 ร้านอาหารโรงแรม ร้านอาหารโรงแรมค่ะแถวนี้ ย่านนี้ ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ทานมื้อเช้าเสร็จ วันนี้เป็นเช้าวันที่ วันนี้เป็นเช้าวันที่สี่ค่ะเพื่อนๆ นอนไปแล้วสามคืนค่ะ ทานข้าวเช้าเสร็จแล้ว ตอนนี้มานั่งทานกาแฟค่ะ เดินเดินอยู่อากาศเย็นๆ แวะเข้าร้านสตาร์บัคค่ะ พักเหนื่อยเติมพลังด้วยกาแฟสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวไปต่อค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เมื่อวานเราเลาะที่มีนกพิราบมีชายหาดด้านซ้ายนะคะ วันนี้เราจะไปโซนขวามือค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะชมสถานที่
นี่ไง
ที่ สมัยก่อนท่านผู้นำทั้งหลายนะคะ ยี่สิบ ปีที่แล้วมาประชุมกันที่ปูซานเกาหลีใต้ค่ะ ทำให้คนรู้จักเมืองปูซานไปกันค่ะเพื่อนๆ
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนั่นสิคะ